ฉันขอลาออก
อุมา แล้วเธอจะไปเมื่อไหร่
พรุ่งนี้เช้าค่ะ
ยายแจ๋วรู้เรื่องหรือยังเนี่ย
ยังค่ะ ฉันคิดว่าฉันยังไม่บอกคุณแจ๋วจนกว่าฉันจะไป
คงอีกนานเลยนะ กว่ายายแจ๋วเนี่ยจะลืมเธอได้ หรืออาจจะไม่ลืมเลยตลอดชีวิต ฉันคิดว่านอกจากฉันแล้ว ยายแจ๋วไม่เคยรักใครมากเท่าเธอ
ฉันก็รักคุณแจ๋วมากค่ะ
แล้วทำไม ช่างเถอะ เมื่อเธอจะไปเธอก็ต้องมีเหตุผล แล้วก็คงจะเป็นเหตุผลส่วนตัวที่สำคัญ ฉันจะให้มั่นเอารถไปส่งที่สถานีรถไฟ
แล้ว เรื่องที่คุณจะบอกล่ะคะ
ช่างเถอะ มันไม่สำคัญอะไรละ
คุณได้ยินไม่ผิดแน่นะคะคุณกัญญา
นี่ป้าแช่มหาว่าฉันหูไม่ดีหรือไงจ๊ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะโทษมันตื่นเต้นดีใจออกจะตายนะคะเนี่ยในที่สุดมันก็ได้ผลจนได้เห็นไหมถ้ารู้ว่าใช้วิธีนี้แล้วได้ผลเนี่ยนะคะเราก็คงไม่ต้องให้ในชด
ป้าแช่ม
นะ ไม่มีใครเห็นหรอกนะ อุ้ย ป้าแช่ม <laughs> คุณกัญญา
มัวแต่จูจีกันอยู่นั่นน่ะนะงานการมีก็ไม่รู้จักจะไปทำ
หนูกำลังจะขึ้นตึกเดี๋ยวนี้แหละป้า
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะอยากจะคุยกันต่อก็ตามสบายป้าแช่มเราขึ้นไปคุยกันต่อข้างบนดีกว่าค่ะ
ดีจ้ะ อ่ะตามสบายนะจ๊ะ ไปค่ะ
ฝนฟ้าจะตกใหญ่วันนี้คุณกัญญาอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใส
ป้าแช่มก็ดูปลื้มอกปลื้มใจหน้าก็ไม่งอเหมือนทุกวันด้วยนะ
เป็นอย่างนี้ได้ทุกวันก็ดีนะสิ
งั้นเราไปหาที่จูจีกันก็ดีนะสินะ
คุณพี่คะ
พี่บอกแล้วไงว่า
นี่ไม่ใช่กาแฟค่ะนี่นมชงร้อนๆเลยค่ะ
ตอนนี้ พี่ขออยู่เงียบๆคนเดียว
แต่ว่า
กัญญา พี่ไม่รู้ว่าหมู่นี้เธอเป็นไรนะ แต่พี่ไม่ชอบที่เธอแสดงกริยาแบบนี้ออกมาอีก เธอเป็นน้องสาวของพี่ที่พี่ยังเอ็นดูอยู่ เธอเข้าใจไหม ตอนนี้ พี่ขออยู่คนเดียวเงียบๆ
อยู่คนเดียวเงียบๆพี่จะคิดถึงมันใช่ไหมคะ คิดถึงนางครูมานั่นน่ะ เชิญเลยค่ะเศร้าเสียใจไม่ให้พอ เศร้าเสียใจคิดถึงมันให้ไม่ให้พอเลย แต่คุณพี่คิดบ้างไหมคะ ว่าทำไมอ่ะ ทำไมมันถึงออกไปจากที่นี่ ก็เพราะว่ามันตบตาทุกคน ว่ามันรักคุณพี่ รักน้องแจ๋ว แต่ป่านนี้เหรอคะ ป่านนี้ มันคงไปมีผู้ชายใหม่แล้วมันก็บอกเขาไปหาเขาแล้ว คุณพี่ก็มัวแต่หลงรัก ไม่ลืมหูลืมตา คุณพี่หลงรักมันน่ะ พี่คะ คุณพี่ยังมีน้องอีกคนหนึ่งนะคะ ที่รักคุณพี่
มีประโยชน์อื่นอันใด ที่หัวใจ เรารักกันปานจะกลืน แต่กายต้องห่างดังอาทิตย์ไกลกลางคืนมืดมนทางฝืนโชคชะตา ได้แต่หลอกปลอบใจกัน
แจ๋วค่ะ
ว่าสักวันความรักสมจินตนา จนสิ้นใจ
ช่วงเนี้ย
ได้ก็รักเพียงรัก
อากาศเย็น คุณแจ๋วต้องระวังเรื่องสุขภาพนะคะ
วิวาดู
คุณแจ๋วสัญญากับครูนะคะ
กันทุกทานั้น
ว่าจะต้องทำให้ ร่างกายสบาย
ปิดประตู
แล้วก็มีจิตใจที่แจ่มใสนะ
ถึงเราสัญญา รักกันว่ามันจีรัง
หลับเถอะค่ะ
แต่ดูเหมือนดัง อยู่คนละฟากฟ้า คิดสลัดตัดใจไกล สุดฝืนใจ ด้วยรักแรกตรึงอุรา จำฝืนใจคม อยู่กับรักอย่างทรมานรอวาสนา ชี้ชะตาจนกว่าจะตาย
ลาก่อนนะคะ
ต่างกันทุกฐานันดร ดังมีสิงคอนปิดประตู กั้นขวาง ถึงเราสัญญา รักกันว่ามันจีรัง แต่ดูเหมือนดัง อยู่คนละฟากฟ้า คิดสลัดตัดใจไกล สุดฝืนใจ ด้วยรักแรกตรึงอุรา จำฝืนใจคม อยู่กับรักอย่างทรมานรอวาสนา ชี้ชะตาจนก ว่าจะตาย
อุมา เธอคงบอกลายายแจ๋วเรียบร้อยแล้ว
แต่คุณจะหลับไปก่อนครับ
ฉันขอถามเธอคำเดียว และฉันจะไม่กวนเธออีกตลอดไป เธอจะไปไหน
ฉันคงไม่กลับบ้าน เพราะฉันไม่มีบ้าน แล้วก็ไม่มีใครทั้งนั้น ฉันจะลงใต้ค่ะ ฉันคงจะต้องลาคุณพระตรงนี้เลย คือว่าพรุ่งนี้ เราคงไม่ได้พบกันอีก